ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอน เช้ามืดครับผมมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนพี่น้องมา ยาม รอบกุ้งครับผมตุ่มกุ้งมาใส่กุ้งไว้เมื่อคืนนี่ฮะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะผมเนาะมื้อนี้ออกมาแต่เช้าเนี่ย มีสองภารกิจผมที่ต้องไป <laughs> เลยต้องมาแต่เช้าก่อน เดี๋ยวมายามตุ่มกุ้งแล้วก็สิพยายาม รอบปลาครับผมบ่รู้ว่าปลาสิเข้าบ่ เดี๋ยวมาดูตุ่มก่อน ใส่ไว้ครับผมดู กุ้งกับปูพี่น้องกุ้งเขาลายเด้อครับผม นะ กุ้งฝอยนะ พี่น้อง เหยื่อที่ผมเอามาใส่ก็คือเหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวมายกดู กุ้งตัวงามอยู่ ตัวสวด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 นี่ พี่น้องเบิ่งเอารถ อู้ ยางหลายวะ อือ เบิ่ง ตะกุ้งกับปู อืมโบกนี่พี่น้อง อากลากเลย ขาโจโล กุ้งอืม อืม เติบหนึ่งพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกัน ต่อ หลังนี้ ปูกับข่าวหลายครับผม หลังนี้เนี้ยเบิ้งแล้วก็ ไม่ค่อยเห็นกุ้งอยู่ ไม่มีอยู่เนี่ยไม่เห็นแต่ว่าปู <laughs> ปูกับเข่าครับผมกินหัวอาหารบ่ เอาหมานบ่หลังนี่ มันหมาน อันเนี้ยบ่กุ้งอ่ะ อู้ หลังนี้สู่หลังแรกบ่ได้ครับผม แต่ว่าก็คักอยู่พุ่นนะ เนี่ยเบิ่งลอดช่องเด้อพี่น้อง อืม ก็ได้อยู่ครับผม นะ ตัวงามๆอยู่ นะ นะ ปูเดี๋ยวก็จะเอาไปอ้อม น่าจะมันอยู่ครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งปูทั้งกุ้งเลย ฮะ อันเนี้ยอยู่กุ้งตัวงามอยู่พี่น้องเบิ่งไป สะอ่อนเด้เนาะกุ้งเต้น เอาละ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกัน ฮะพี่น้อง ดูหลังนี้ ตัวนี้ใส่ไว้เลิกเนี่ย เนี่ยมันก็เห็นตัวเลยล่ะ มีอย่างเขาวะ ใส่ บ่ได้ใส่อยู่ฟังคือหมู แต่ว่ากับเขาอยู่กุ้งอู้พี่น้อง อันนี้อีกแล้วครับผม อืม อันนี้อีกแล้ว เพื่อนนะ เดี๋ยวไปวางมึงเทิงโขกมึง ตุ้มสีหลังเอามาลองใส่บังก่อน มันก็มีพอได้กินอยู่ครับ อันนะ ดำมีแต่กุ้งตัวงามๆพี่น้อง อาจจะแนมบ่เห็นครับผม เดี๋ยวค่อยไปเทเบิ่ง กุ้งปื๊ดว่ะ อู้ตัวงามครับกุ้ง อืม สะอ่อนเด้เนาะ เพิ่งใส่เทแรกครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันนะพี่น้อง มาพี่น้อง หลังนี้ของเรา อยู่ในป่าหญ้า <laughs> แต่ว่าปูนี่เต็มเลยครับผม ปูกับเขาหลาย เอามีกุ้งบ่ หลังนี้มีกุ้งบ่ สวดบ่ อู้ หลังนี้เน้นปูครับ <laughs> โอ้ กุ้งกับเขาอยู่พี่น้อง ถ้าปูบักหลายว่าหลังนี่วะ โอ้คัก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 หมาน กุ้งกับหมานปูกับหมาน น้องผุนนะพี่น้อง ปูอายะเลย <laughs> ยางจังวะ เอาโอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับผม เดี๋ยวหลายอยู่นี่กูกุ้งกับหลายอยู่ ปูกับหลายพี่น้องโอเคครับผม นะพี่น้องตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดู กุ้งแต่ละหลังกันนะผมเนี่ย ทั้งกุ้งทั้งปูเลย มาแต่ยามรอบพี่น้องอุ้ยนี่คือขาดลงสิวะ มาแต่ยามรอบครับผม รอบก็ว่าได้ดอก นี่แหละแนวใด ปูกับกุ้ง <laughs> ปูเต็มเลยวะ ดูหลังนี้ก่อน หลังนี้แหละมันจังพี่น้อง โอ้จังทุกหลังหรอวะกุ้งก็ได้ อืม อืมอืม หลายขีดอยู่นี่ หลังนี้จะจังกว่าหมู่หลังนี้ ที่ขาดว่าหลังนี้วะ อืม อืม พี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวมาเทกุ้งออก อ่ะพี่น้อง เราก็ยางรัดไว้ ฉลองของใหม่ ได้การเลยพี่น้อง ลองก่อนสี่หลังนะไม่ได้ลงหลาย อือกุ้ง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 ที่เหลือก็เป็นปู ปูเดี๋ยวเราจะเอาออกเอาไว้อ่อม ลงไปเลย เอา ไปไป นี่ขาดเลยนะ นี่ ปูหลายโหด ขาดแล้ว ข้างในตรงนั้นมัน นะเราจะจัดการ อู้ปูพี่น้องหลังนี่ปูบานเลย เดี๋ยวแยกปูมาก่อนหนึ่ง แยกปูจากกุ้ง ปูก็เยอะ นะ เออนี่ ปูแล้วก็เข้าหลายหลายแง่เลย อ่ะ ดูหลังต่อไปกัน หลังนี้ เอา โอ้ อืมมาแล้วพี่น้อง บนลงแล้วมัน ดักปลาไหลไปแล้ว ปอม อ่ะ ปู ปูหลายปูหลาย กินเหยื่อจนหมดเลยนี่หว่า ดูหลังนี้กัน อืม กุ้งอีกไหมกุ้งอันเนี้ย อือ อืม อันนี้ปูไม่ค่อยเยอะครับ กุ้งเยอะ โอ้ ตืดหลายเติบด้วยเนี่ย อืม มีกุ้งละ กุ้งใหญ่ ออกมา อันนี้เลยพี่น้องสดๆเลย อ่ะดูรังสุดท้ายกัน นี่ก็คักคือกัน อ่ะ ปวด ตัว กุ้งกุ้งกุ้ง อ่ะ แค่ปู ขาดหมดแล้วพี่น้อง ปูเขา ปูอะไร เดี๋ยวก่อนนะ นี่เลยกันเลยว่าเอาไว้ก่อนเอาออกก่อนมัน เบิดละใส่ซีหลังพี่น้องเราลองเบิ่งก่อนได้นี่ ไม่กล้าไปใส่หลาย <laughs> อยู่หกหลังแล้วครับ นี่ กุ้งสดๆเลยพี่น้อง อันเนี้ยเลย กุ้งเต้นกุ้งเต้นเนี่ยตัวใหญ่ๆงามๆครับผม แล้วก็ ปู นะ ปู ดักกุ้งจะได้ปูปูเพียบเลย ปู เดี๋ยวแกะเอามันมันครับผมเนาะเดี๋ยวตำไปออม แต่ว่านี่พี่ เบิ่งไป สี่หลังเนี่ยนี่พี่น้อง สี่หลังหลายเติบ โอ้ เติบหนึ่งผลแล้วครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆงามๆเลยนี่ อืม ไม่กุ้งเต้นได้เนาะ อืมเราไปขัวเราไม่กินดิบครับผม โอเคผมพี่น้อง อ่ามันหมานครับผม กุ้ง เดี๋ยวขออนุญาตจัดการพวกที่เหลือครับผมนะพวกปูครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้บริษัทขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อ่ะพี่น้อง ตุ้ม สี่หลัง ได้กุ้งมาหกขีดนะครับผมเนาะ หลายเติบเด้ สี่หลังในหกขีดเป็นธรรมดานะพี่น้อง กุ้ง <laughs> เครื่องโลนะครับแล้วผมก็ให้ปลาไปประมาณ ขีดอยู่แล้วเอาแบ่งให้ปลาเพราะผมเลี้ยงปลาข้างบ้านเนาะพวกต้นเป็นผมเอาลงให้ปลากินน้ำ อืม